หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โหพี่ดีอมยิ้มยักษ์น่ากินมากเลยอ่ะ มันใหญ่มากเลยนะไหนไหนลองเทียบหน้าพี่ดีดูสิโอ้โห ใหญ่กว่าหน้าพี่ดีอีกอ่ะอุ้ยพี่ดีพี่ดียังกินไม่ได้นะพี่ดี ต้องไปล้างมือก่อน
โอเค
ไปถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะไปล้างมือเดี๋ยวจะเอาอมยิ้มยักษ์อ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็จะกลับมากินให้อร่อยไปเลยใช่ไหมพี่ดีโอเคโอเค ไปพี่ดีไปกินอมยิ้มยักษ์เราดีกว่า สบายใจ เอ๊ะ เอ้า พี่ดี
อมยิ้มหายไป
อะไรนะ
อมยิ้มหายไป
เฮ้ยเมื่อกี้เราวางไว้ตรงนี้หรือเปล่าพี่ดี
ใช่
อ้าวแล้วหายไปได้ไง เราลองเดินรอบๆนี้ดูดีไหม
เราจะมีคนมาขโมย
หรือว่าเราลืมที่ไว้หรือเปล่าพี่ดี
เรามีคนขโมย
เฮ้ยใครจะมาขโมยอยู่กันสองคน พี่ดีเอาอย่างนี้ลุกก่อนพี่ดีแล้วก็เดินดูรอบๆนี้ดูสิมันอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้ มีไหมพี่ดี
ไม่มีอ่ะ
อ้าว แย่แล้วตอนนี้อมยิ้มพี่ดีหายไป ถ้าอย่างนั้นน่ะพี่ดีเราจะต้องสืบแล้วแหละว่าใครอ่ะเป็นคนเอาอมยิ้มหนูดีไป
เราต้องไปถาม
ถามใครเฮ้ย
เฮ้ยนั่นไง
พี่ดี มันมี
คนใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
ใช่แล้วคนใส่เสื้อสีขาวคนนั้น ดูน่าสงสัยมากเลยพี่ดี
ใช่
ป่ะถ้าอย่างนั้นน่ะไปถามเขาดีกว่าป่ะ
ปะ เฮ้ยนั่นไงมามี
เฮ้ย พี่ดี ดูสิ เขาถือแท่งอมยิ้มด้วยสีขาวๆอ่ะมันเป็นของเราแน่ๆเลยพี่ดี เฮ้ยดูท่าทางเขาลับๆล่อๆนะเนี่ยเฮ้ยเอาไงพี่ดีเฮ้ยเฮ้ย หยุดหยุดหยุด หยุด เฮ้ยเฮ้ยต้องใช่แน่ๆเฮ้ยเขาวิ่งหนีไปแล้วพี่ดี
โอ้ย มามีไม่ทันเลย
โอ้ยไม่ทันเลยพี่ดีเขาหนีไปแล้วว่ะโอ้ยเขาไปอยู่ตรงไหนแล้วว่ะเอ๊ะแถวนี้ก็กว้างด้วยสิเฮ้ยนั่นไง ใช่เขาหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยนั่นไง
ใช่เลย
ใช่ไหมพี่ดี
กินอมยิ้มอยู่
กินอมยิ้มอยู่เขาต้องเป็นคนเอาอมยิ้มเราไปแน่ๆเลยเฮ้ย ล่ะไหน
มันไม่ไปฝั่งนู้น
อ่ะมาเรามาพร้อมกัน เฮ้ย นี่ เฮ้ย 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 นี่มันอมยิ้ม นี่ไง นี่ไงมันอมยิ้มเราแน่ๆเลย แท่งสีขาวเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเขาไม่ยอมพูดกับเราเลยพี่ดี อย่างนี้มีพิรุธมากๆเลยอ่ะ ดูสิ เฮ้ย เนี่ย เอาอมยิ้มเราไปหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ยอมบอกด้วยพี่ดี ต้องใช่แน่ๆ อย่างนี้จะทำยังไงดี
หนูดูผ่านตรงนี้ได้
ดูอะไร ดูอมยิ้มเหรอ ใช่ไหมพี่ดี ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย อุ้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะ ช่วยกันดึงดีกว่าพี่ดี เฮ้ย พี่ดี อมยิ้มหาย เฮ้ย เฮ้ย
อมยิ้มหดตัว
อันนี้มันอมยิ้มจิ๋วนี่ ไม่ใช่อมยิ้มยักษ์
อมยิ้มยักษ์อะไร
นี่เธอเอาอมยิ้มยักษ์ของพวกเรามาหรือเปล่า
อมยิ้มยักษ์อันนี้มันอมยิ้มฉัน
นี่ไง แท่งอมยิ้มยักษ์ของฉัน
แท่งอะไรนะ
อมยิ้มยักษ์
แท่งอมยิ้มยักษ์อะไร นี่มันขลุย
เฮ้ย เฮ้ย พี่ดี เฮ้ย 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 ดี เด็กคนนั้นน่าสงสัยมากเลย
ไปตามกันเถอะ
อะไรเอ่ย
เด็กคนนั้นน่าสงสัยมาก
เดี๋ยว
เขาถืออมยิ้ม
เล่าใจเย็นๆ เล่าให้ฉันฟังก่อนมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
อ๋อ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
อ๋อเข้าใจแล้ว
ยังไม่ได้เล่า เรื่องก็คือมีอยู่ว่า อมยิ้มพี่หนูดีน่ะ หายไป
อ๋อ อมยิ้มของพวกเธอหายไป
ใช่แล้ว
ฉันก็เลยเข้าใจว่าฉันอมยิ้มพวกเธอไปเธอก็มาวิ่งไล่ฉันอย่างเงี้ยนะเธอก็
ฉันนึกว่าเธอเอาอมยิ้มพวกฉันไปนะสิ ใช่ไหมพี่ดี
ฉันก็ตกใจแทบแย่นี่มันอมยิ้มของฉันเอง
เฮ้ย
แสดงว่า เด็กคนเมื่อกี้เป็นคนที่น่าสงสัยใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนะ
ใช่ อะไรเหรอพี่ดี
อ๋อนึกออกแล้ว
นึกออกแล้วว่าเราจะสืบได้ยังไง ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ตอนนี้นะ เราอ่ะจะต้องไปดูที่เกิดเหตุก่อนตอนแรกอ่ะมันหายอยู่ตรงไหนเราต้องไปหาหลักฐานแถวๆนั้นใช่ไหม
ที่เกิดเหตุ มา
ไป
ใช่แล้ว
ถ้างั้นน่ะพี่ดีอ่ะนำทางป๊าป๊าไปเลยว่ามันหายอยู่ตรงไหนเราจะไปหาหลักฐานเพิ่ม
สรุปเป็นป๊าป๊าเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่แล้ว
นึกว่าเป็นคนอื่น โอ้โห ไหนไหน
จำได้ตรงนี้เลยหนูจำตรงนี้ได้หนูจำตรงนี้ได้
ใช่แล้วจำได้ ว่าเราน่ะ ทิ้งอมยิ้มไว้ตรงนี้
แม่ตรงนี้เลย
เราไปล้างมือแป๊บเดียว อมยิ้มแล้วหายไปเลยอ่ะ
ที่ล้างมืออยู่นู่น
นั่นน่ะสิ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องสืบแถวๆนี้ใช่ไหม
ใช่
มามีเราต้องดูรอบข้าง
รอบข้างไปถ้างั้นพี่ดี เราไปเดินสำรวจรอบๆข้าง
ป๊าป๊าป๊าดูฝั่งนี้นะ
ได้เลยเดี๋ยวป้าจะหา
ไปพี่ดี
ไป
เราไปฝั่งนี้กัน
เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาดีไหมป๊าป๊าว่าเราไปอย่างนี้ดีกว่าค่อยๆไปดีไหม
อ่ะ ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะค่อยๆสำรวจนะ ว่าแถวนี้อ่ะ มันมีหรือเปล่า
เฮ้ย เจอแล้วนี่อะไร
อะไร
นี่มัน
เส้นคุณภาพ
เซลป้า ช็อกโกแลตดูไบ
มันช็อกโกแลตดีใบได้ยังไงมันยา
ยำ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  เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไป เดินเดินมาอีกพี่ดี เอ๊ะ มันจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยนั่นมัน
เฮ้ย นั่นมัน รองเท้านี่นา
ใช้อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
รองเท้าเด็กนักเรียน รองเท้าผู้ชายด้วย
ใช่แล้ว
ขนาดเท่านี้ น่าจะอายุประมาณเท่าไหร่พี่ดี
6 7
ประมาณ7 ขวบ
ประมาณ7 ขวบ
ประมาณ 6 7
ใช่
ดมซิกลิ่นเป็นยังไง กลิ่นช็อกโกแลตดูไบ
หอมชื่นใจ
<laughs> เฮ้ยเขามีสติกเกอร์ด้วยติดข้างรองเท้า
สติกเกอร์
นั่นน่ะสิเฮ้ยแสดงว่า เขาก็ต้องเป็นเด็ก ที่จะต้องเอาเฮ้ย มามีคิดออกแล้วต้องเป็นเด็กคนนั้นแน่ๆเลยป๊าป๊า
ที่ใส่เสื้อสีแดง
อุ้ย จริงด้วย
ใช่ ที่เราเห็นแวบๆแวบๆ
ใช่มีคนเดินผ่านไปตรงนู้นฟึบ น่าจะอายุไล่เลี่ยกันแล้วก็ตัวเท่าๆเด็กคนนี้เลยนะ
ใช่แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะตอนนี้เราเดาได้แล้วว่าเป็นเด็กผู้ชายคนนั้น
ป๊าป๊า รู้ไหมหนูมีตาวิเศษ
เป็นยังไงพี่ดี
เฮ้ย
หนูเห็นไซส์รองเท้าเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไซส์เดียวกันกับรองเท้าอันนี้
เฮ้ยดี
คืออะไรงงเลย
ไม่ต้องมี ตาพิเศษหรอกเขาเขียนไว้เนี่ยใส่รองเท้าอ่ะ
ไม่ มันเป็นไซส์รองเท้าของเด็กผู้ชายคนนั้น
เหรอเออป้าไปดูกันดีกว่า
เฮ้ยเอาเราจะนั่งคุยกันนานไหมเนี่ย <laughs> ป่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเราอ่ะรีบไป ดูดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเด็กเขาจะหายไปเขาจะหนีไป
ไป เราไปดูกันดีกว่า
เฮ้ยไป
อุ้ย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 
เสื้อแดงๆตัวเล็กๆเฮ้ย นี่ไงนี่ไง
คนนั้นหรือเปล่า
เฮ้ย
เขาหนีไปแล้ว
เฮ้ย
เขาหนีไปแล้วเฮ้ย
ตามสิพี่ดีตาม
ตามตามตามหยุดนะ
เลย ตามเลย
หยุดหยุดเฮ้ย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 ทันไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะหยุดนะ
อุ้ยหลุด แล้ว
อย่านะ
หยุดนะหยุดนะ
กลับมาก่อน
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด เฮ้ยไม่ทันเลยเนี่ย เฮ้ย
ดีไปดักตรงนู้นดีไปดัก
เฮ้ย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 มายังมายังเฮ้ยโอ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยได้ไหมได้ไหมป๊า
ยังไม่โอ้ยยังไม่ได้เลย
พี่ดีได้ไหม
ไม่ได้
ยังไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไง
นั่นไงอยู่ตรงนั้นนี่ไงจับเลย หยุดนะเฮ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย หยุดนะเฮ้ยจะจับได้ไหมเนี่ยป๊า เฮ้ยจับได้แล้ว
เออ
เฮ้ย
ทำอะไรแล้ว
นี่ไงจับได้แล้ว
ไปผมนะไปผมนะ
เฮ้ยเนี่ยจับได้แล้วเฮ้ย
นี่แน่
นี่
นี่
หยุดเลยนะหนูเป็นคนเอาอมยิ้มยักษ์พี่ดีมาหรือเปล่า
ไม่
เฮ้ยเขาบอกว่าไม่
เนี่ย
นี่ไง
อันนี้ของเขา
นี่ไง นี่ไงหลักฐานอยู่ตรงนี้ไงจับได้คาหนังคาเขาเลย
นั่นน่ะสิ จับได้คาหนังคาเขาเลย
ใช่
ไม่จริงๆผมไม่ได้เอาไป
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆผมไม่ได้เอาไป
นี่ไงหลักฐานอยู่นี่ไง
อันนี้มันของผม5 บาทแต่อันนึงเนี่ย
5 บาท
อันนี้ของ
5 บาท
ลูกอมใหญ่ขนาดนี้5 บาทได้ยังไง
แสดงว่าหนูเนี่ยไม่ยอมรับใช่ไหมว่าอมยิ้มเนี่ยหนูเป็นคนขโมยมาใช่ไหม อันนี้หนูไปซื้อมาเองใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้ ขอถามนิดนึงรองเท้าหนูหายไปไหน
เฮ้ยจริงๆด้วยรองเท้าหายไป
เฮ้ยแย่แล้วอย่าบอกหนูว่าตอนที่เราไปขโมยขนมอะ รองเท้าเราจะหลุด
อะไร
เฮ้ย
แอบได้ยินหมดแล้ว
เฮ้ย แอบได้ยินนะเนี่ย
แสดงว่าเฮ้ยวิ่งหนีอีกแล้ว
ไปพี่ดีลุยสิลุยจับเลยเฮ้ยจับเลยป๊าป๊าจับนี่
ไอ้เนี่ย
เอาอย่างนี้หลักฐานเราต้องชัดกว่านี้ป๊าป๊า
ทำยังไง
รองเท้านี่ไงพี่ดี
อ่ะมา
เอารองเท้าเนี่ยให้น้องคนนี้เขาใส่เลยถ้าเขาใส่ได้นะแสดงว่าเขาอะเป็นคนเอาไป แน่ๆเลย ไหนลองสวมดูสิ เฮ้ยนี่มันพอดีเป๊ะ
ไหนนี่ไงเห็นไหมใส่เข้าไปเห็นไหมอะไรนี่ไง โอ้ยหลุด
เฮ้ย
ไหนใส่เข้าไปใหม่ นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย หนีอีกแล้วโอ้โห ป๊าแสดงว่าเด็กคนนี้เป็นคนเอาไป
นั่นน่ะสิแต่ว่า เขาจะขโมยไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะสิ
เนี่ยวิ่งหนีตลอดเลยอ่ะ
เราตามเขาอีก ตามเขาดูดีไหม
เขามีแค่คนเดียวนะ เขาจะกินหมดเหรอ
เขาอาจจะเอาไปให้ใครก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราสะกดรอยตามเขาไปอีกทีดีไหม
โอเคเราต้องรู้ว่าใครเป็นคนขโมยเฮ้ยเด็กคนนี้เป็นคนขโมยแต่ว่าเขาจะเอาขโมยไปให้ใคร
เขานี่แหละขโมยแต่ขโมยไปให้ใคร ใช่แล้ว
หรือว่าเขาจะมีน้อง
เฮ้ยยังไม่รู้เดี๋ยวเราตามเขาไปดูดีกว่า
จะมีใครมาตามมาหรือเปล่านะ คุณตาหนูเอาขนมมาให้แล้ว
โอ้ ขนมจริงๆด้วยอุ้ยขนมที่ตาอยากกินเลยเนี่ย หนูไปเอามาจากไหนล่ะลู ก
หนูไปซื้อมาให้ครับ
หนูไปซื้อมาให้ตาเหรอลูกอุ้ยใจดีจังเลยเป็นเด็กดีจังเลย แล้วหนูอ่ะไปเอาเงินที่ไหนล่ะครับมาซื้อให้ตา
หนูไปล้างรถครับ
ไปล้างรถมา โอ้ เหนื่อยไหมลูก
นั่นน้องคนนั้นนี่หมอมี
ใช่แล้วนั่นน้องคนนั้นนี่เฮ้ยเขาอยู่กับใครอะดูเขาอยู่กับคนแก่คนนึงนะถ้าอย่างนั้นน่ะเราเข้าไปหาเขาดีกว่าพี่ดี
ป่ะ
เออคุณตา คุณตากับหลานคุณตาใช่ไหม
ใช่นี่หลานตาเอง
เอ อคืออย่างนี้คุณตา
หลานตาเนี่ยเป็นคนดีมากเลยรู้ไหม
เออคนดี พี่ดี
เขาไปล้างรถ
คืออย่างนี้คุณตา
เขาไปล้างรถแล้วก็ซื้อขนมมาให้ตา
อย่าบอกนะว่าอันนี้
ใช่
เฮ้ยพี่ดี
เขาเห็นว่าตาน่ะเขาเห็นว่าตาน่ะชอบกินขนม
เฮ้ยชอบกินขนม
เขาก็เลยไปซื้อมาให้
คุณตาฟังก่อนนะคุณตา
อันนี้ของหนู
หลานคุณตาเนี่ยเอาอมยิ้มของพวกเราไป
เฮ้ย
จริง
เป็นไปไม่ได้หรอกหลานตาเป็นคนดี
เป็นคนดีเนี่ยเราสืบมาแล้วไม่เชื่อคุณตาถามหลานคุณตาได้เลยว่า
จริง
อืม
เอาอมยิ้มเราไปหรือเปล่าใช่ไหมพี่ดี
ใช่
คุณตาถามหลานคุณตาเลยเร็วถ้าคุณตาอยากรู้ความจริงคุณตาถามเลยคุณตา
น้องนาย
ถามเลยเร็วสิคุณตา
โอ้ย น้องนายน้องนายไปเอาขนมมาจากไหนลูกบอกความจริงตามาเร็ว
หนูไปขโมยมาครับ
หนูไปขโมยมา โอ้ยทำไมทำไมหนูทำอย่างนั้นล่ะลูก
หนูหาเงินไม่เป็นอ่ะ
หนูหาเงินไม่เป็น
สรุปแล้วหลานคุณตาน่ะก็ไปขโมยอมยิ้มของพวกเรามาดูสิไหนหนูน้อยมานี่คุณน้าจะสอนนะคุณตาอาจจะไม่ได้มีเวลาสอนหนูเท่าไหร่เพราะคุณตาแก่แล้วแต่หนูอ่ะการที่หนูไปขโมยของคนอื่นมาน่ะมันไม่ดีนะครับรู้ไหม รู้ไหมครับ ทีหลังอ่ะหนูอ่ะจะไม่ทำอีกแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วและหนูก็ต้องขอโทษพี่หนูดีด้วยนะ
อ๋อครับ
ยังไงอ่ะตาก็ต้องขอโทษหนูกับคุณแม่ด้วยนะ มันเป็นความผิดของตาเองแหละตาไม่ได้อาจจะไม่ได้สอนเขา ต้องขอโทษด้วยนะ
มามี
ทีหลังอ่ะ
เราเนี่ยให้คุณตาเขาไหม
เอาแต่ว่าเอาอย่างนี้ละกันคุณตาเราอ่ะให้อภัยหนูน้อยคนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งอมยิ้มให้น้องเขาด้วยดีไหมคุณตา
อ๋อ ดีจังเลย
นี่ไงอมยิ้ม
โอ้มากินเลย
กินเลยนี่ไง แบ่งให้กินแล้วโอ้โห
โอ้
ดูสิหนูน้อยดีใจใหญ่เลยอ่ะพี่ดี
ใช่ที่เหลือเราเอาไว้กินเอง
ว้าย
ใจดีมาก
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆก็จำไว้นะคะว่าการขโมยของคนอื่นมันดีไหมคะเด็กๆมันไม่ดีนะเราไม่ควรทำนะ
มันไม่ ดี ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีช่อง
โอนายช็อตแล้วก็ช่องขุนเขาทีวีด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะบุยบุย
บุยบุยอย่าลืมติดตามทั้ง3ช่องเลยนะบ๊ายบาย